ตารางงานเดือนหน้าจ้าตุยแน่พวกเรา หาเงินจากที่ไหนซื้อเลยเนี่ย เอายังไงดีล่ะเนี่ย งานคู่ก็ปัง งานเดี่ยวก็ปัง เอาซิตารางงานของน้องนุกเดือนหน้า น้องเดือนหน้าเหมือนน้องไปต่างประเทศด้วยนะน้องนุก หลังจากลงจากดอยไหมคะ ไม่แน่ใจนะ อันนี้ต้องรอน้องดูน้อง น้องปายก็ปังจากงานบุญงานราษฎร์งานหลวงมีครบ วันขึ้นดอยเนี่ย2 ถึง 4แล้วก็มีทำบุญวันที่ 17เมรุค่ะ ถวายเมรุนุกปายเหมือนกัน อันนี้ตารางงานคู่นะทุกคน คอนเสิร์ตสองงาน เอ้ยหกงาน บุ๋มอะไรเนี่ย ตอนแรกอะวันที่ 5น้องปายไม่มีคิว หลังจากลงจากดอยแล้วอะไม่มีคิวทีนี้ น้องปายเขาก็เลยให้คิวเจ๊กอย ให้คิวพี่กอย จัดที่เหนือค่ะทุกคน ใดๆมีน้องนุกน้องปายแล้วก็มีซอยตันอีกอะปังไม่ไหวจ้าไม่ธรรมดาเด้อเดือนหน้าฉ่ำปอดค่ะ เอาสิเอาสิทั้งไหนจะเข้าดาวด้วยกัน โอ้ย สุดปังจ้าบอกเลยงานคู่ตุยแน่พวกเรา
ที่5ขายเมื่อไหร่กำลังทำผังอยู่ทุกคนฝากงานวันที่5นะคะ จริงๆตอนแรกที่โพสต์ไปอ่ะเป็นคิวเดี่ยวใช่ไหมที่กอยเอาคิวเดี่ยวไปลงร้านเดิมที่กอยจัดปีที่แล้วที่คุณปายแข่งรถใช่ไหมเสร็จปุ๊บก็เลยว่า น้องๆขึ้นไปใช่ไหมน้องๆขึ้นไป2 3 4ใช่ไหม5น้องว่างก็เลยว่าทุกคนก็แบบเหงาไงทุกคนความเหงาเป็นเหตุ เหตุเกิดจากความเหงาทุกคนตอนแรกก็เป็นบอสแล้วเหมือนก็เลยเหมือนคุณปายเหมือนซอยตันอะไรเงี้ยก็เหงาเงาไม่รู้จะไปไหนใช่ไหมวันที่5ก็เลยคืนคิวให้ <laughs> แล้วก็เป็น TND สวัสดีมเหสีคุณดนเจ๊กอยหยกๆได้ฉันคืออัครมเหสีแห่งราชวังสิริเบลก็เลยนั่นแหละก็เลยประสานงานเป็นผู้ประสานงานแล้วก็จัดการทั้งหมดให้น้องๆเพราะว่าอยากเห็นเด็กๆขึ้นเวทีด้วยกันไหนๆก็มาขึ้นดอยไปทำบุญด้วยกันแล้วก็มารับความสุขไปด้วยกันพี่กอยน้องสองคนจะมาสู่สาครต้องดูคิวงานทุกคนดูคิวงานก่อนนั่นแหละมันก็เลยทีนี้พอคุณไปแล้วก็ซอยตันก็ขึ้นไปทำบุญด้วยกันไปร่วมโปรเจกต์ด้วยกันอะไรเงี้ยก็เลยว่าอยู่กันครบอ่ะก็เลยเป็น feel เหมือนบรรยากาศคิดถึงเมื่อก่อนเนาะก็เลยโต๊ะมีทั้งหมด100โต๊ะนะทุกคนวันที่5ขอเพลงเหนือๆด้วยบอกเด็กๆอยู่ว่าขอเพลงแบบขอสนุกอ่ะเพราะว่างานมันจะเริ่มแบบเพราะว่าเราเอาซอยตันมา1 ชั่วโมงครึ่งนะทุกคนจะได้เจอกับออฟโจมาร์คคนละครึ่งชั่วโมงเต็มๆเลยนะแว่วๆมาว่าจะมีวง2วงนะ แว่วๆมาว่าจะมีสองวง เหมือนเพื่อนเขาไปชวนกันอ่ะเขาว่าเหงาก็เลยเอาเด็กๆมาด้วยอะไรเงี้ย มันก็คุ้มนะทุกคนก็ ราคาบัตรคลอดแล้วแหละ ก็ มีเครื่องดื่มให้โต๊ะละ3 ขวด หนูจะ
บอกอย่าแพทเงียบหน่อย อ้าวจะขอแม่ใช้อย่างเดียว ก็ซื้อหน่อยเถอะ ซื้อหน่อยลูก
จืด
ยายมัมเธอซื้อให้หน่อย ฉันซื้อลิปส้มเหรอ ซื้ออ๋อซื้อหลอดส้ม ดีใจจัง ดีใจที่ซื้อนะ อุ้ยสวยอะเข้ามาเอาดอกไม้เร็ว
ไหน
มันมอบให้เธอ18 มงกุฎ
หรออู้ถึงว่าแหละ
ลิปอุ้ย เป็นไรอะนะเหมือนหมา
นี่เห็นไหมล่ะ
ลิปน้องปายนะครับลิปน้องปายตอนนี้อยู่ในเขาเรียกว่าขั้นตอนของเขาเรียกอะไร การ develop
เอ็ดดอก
ก็ เลือกพวกแพ็กเกจ เลือก มันอยู่ในขั้นตอนของการ เลือกจะออกแบบครับ แต่ตัวเนื้อลิปตัวอะไรเงี้ยเดี๋ยว ก็อาจจะเป็นลิปที่ ใช้ไม่ยาก